ชาวบ้านโป่งฮือฮา แม่ย่านางเรือข้ามฟากสุดเฮี้ยน มาเข้าฝันบอกชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสี่ แน่นอนค่ะ วันใกล้หวยออกดีๆแบบนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่พี่น้องชาวบ้านโป่งเขาถึงกับตาลุกวาว เพราะแม่ย่านางเรือข้ามฟากสุดเฮี้ยน ได้มาเข้าฝันกระซิบบอก ช่วยเราขึ้นจากน้ำหน่อย ชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวที่เพิ่งมีการเปิดเผยเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ เกี่ยวกับเรื่องราวสุดเฮี้ยนของเรือข้ามฟากโบราณ ที่ได้จมหายไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน ณ บริเวณริมแม่น้ำกอง ฝั่งตรงข้ามวัดบ้านโป่ง หมู่สอง ตำบลเบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่ได้มาเข้าฝันหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบสอง ปี คนขับรถแบ็คโฮ ที่ได้รับการว่าจ้างให้มาปรับภูมิทัศน์บริเวณหน้าบ้านลูกค้า ซึ่งจากการบอกเล่าของคนขับรถแบ็คโฮ ทำให้ทราบว่าก่อนที่จะลงมือขุด เจ้าของที่ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า บริเวณนี้น่าจะมีเรือข้ามฟากเคยจมอยู่ แต่ไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัด ดังนั้นเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะให้ลงมือขุด เจ้าของที่ก็ไม่ลืมที่จะนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสวัดประหลัดแรด มาจุดธูปเพื่อเปิดทางจำนวน สี่สิบห้า ดอก แต่วันแล้ววันเล่าขุดยังไงก็ไม่เจอเรือดังกล่าว แต่จู่ๆในคืนวันหนึ่งเมื่อประมาณเที่ยงคืนได้ฝันว่ามีเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหูบอกชัดๆว่าให้นำเราขึ้นมาจากดินหน่อย ให้นำเราขึ้นมาจากดินหน่อย และแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ เพราะตื่นเช้ามาหลังจากที่เริ่มขุดดินได้ไม่นานนัก ก็พบกับเรือเอี้ยมจุนที่ถูกดัดแปลงมาเป็นเรือข้ามฟากเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อน แน่นอนค่ะเมื่อเรื่องราวนี้ได้แพร่ออกไป สาธุชนคนรักตัวเลขก็หลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่องหาเลขเด็ดเรือโบราณสุดเฮี้ยนลำนี้ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะคุณลุงพันศักดิ์อายุ หกสิบห้า ปี อดีตคนขับเรือข้ามฟากสมัยก่อน เขาได้บอกว่าจำได้แม่นเลยว่าเรือลำนี้แต่ก่อนเป็นเรือเอี้ยมจุนเพื่อใช้ในการขนส่ง ต่อมามีคนมาติดต่อขอซื้อเพื่อนำไปทำเป็นเรือข้ามฟาก โดยมีหมายเลขประจำเรือคือ หนึ่งห้าสาม ชัดๆอีกรอบนะคะ ลุงจำได้ว่าเรือลำนี้หมายเลข หนึ่งห้าสาม สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่คอหวยแถวนั้นก็ขอจัดเต็มแน่นอน แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ